เห็นพวกเทรดหลายๆคนน่ะเขาชอบโชว์เงินโชว์นาฬิกาโชว์รถสปอร์ตแค่เช่ามาโชว์หรือเปล่าเอามา act เฉยๆสุดท้ายแล้วก็เทรดเสียอยู่ดี
อืม พ่อแม่ไม่ได้มีให้เยอะไงผมลอยค่าเทอมแม่แล้วกันงานประจำทั้งเดือนได้10,000 กว่าบาทผมนั่งเทรดตอนพักนั่งขี้กดป๊อปป๊อปป๊อปได้แล้ว20,000อะไรเงี้ย สวัสดีพี่
เฮ้ยสวัสดีน้องชายมาทำอะไรอ่ะ
<chuckles> ครับ เอ้าพี่พา
เอาเหรอ
มารายการแรกเลยนะเนี่ย
เออเฮ้ยไม่ใช่มาคนแรกในรายการนี้
เออ เออมาคนแรกในรายการเลย
แน่
เออผมก็ไม่รู้ว่าเขาชวนผมมาทำไมวันนี้เนี่ยมาคุยอะไรก็ไม่รู้
โอเคจริงๆอยากปรับ mood รายการใหม่ปกติเป็น
อืม
mood แบบจริงจังไปไงอยากแบบ mood เบาสบายมานั่งคุยกัน
อ่าได้
ก็จริงๆสไตล์ของช่องแล้วนึกถึงได้คนแรกๆก็คือแก
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไง
นี่เสื้อนี่ผมก็เพิ่งซื้อมาเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
โดนใจ เฮ้ยหู
ไม่ยังไม่แกะป้ายเลยคันคอนะ
ย <laughs> เดี๋ยวนะขอดูหน่อย
<chuckles> ไม่ให้ดู
เอาเหรอ
เออยังไงนะ
จริงๆประเด็นวันนี้ที่อยากคุยอ่ะด้วยความที่เราอยู่กันมานานใช่ไหมแกเทรดมากี่ปีละ
อ่า อืม ปีนี้เข้าปีที่8แล้ว
8แล้วเหรอโหย้อนกลับไปตอนนั้นแกอยู่เท่าไหร่วะตอนเริ่มต้นเลยอ่ะ
8 แล้ว 18
18ก็เทรดแล้วเหรอ
18ก็คือย้ายมามหาลัยที่กรุงเทพ
เออ
ก็เริ่มจะหาตังค์แล้ว
ก็ซัดเลย
ใช่
เออแล้วตอนนั้นมีเงินเยอะเหรอ
ตอนนั้น เอาตอนนั้นมีเงินไม่เยอะเลยฮะ
พ่อแม่ให้วันละเท่าไหร่
ให้วันละ100 200เองตอนเรียนมหาลัย
เฮ้ย 100 200แล้วเก็บเงินไปเทรดเนี่ยนะ
ก็คือเอาถ้าสมมติไปเทรดตอนนั้นคือผมลอยค่าเทอมแม่แล้วกัน
ลอยค่าเทอมว่ะเหมือนโกหกเงี้ยเหรอ
เออ ก็คือคอน คือ concept ผมตอนนั้นคือหลอยค่าเทอมเพิ่มค่าเทรด
อ่า
ก็คือบอกแม่ค่าเทอม50,000แต่จริงๆจ่าย30,000อะไรเงี้ย
เออ นั่นแน่
เออ
เนี่ยทุกคนน่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทำแบบนี้ไหมเอ้ยใช่ไหม
<laughs>
หลายๆคนน่าจะทำแบบนี้กันใช่ไหม
อ่า
เออ แล้วพอตอนที่เริ่มหลอยเงินพ่อแม่ไปเนี่ยนานไหมกว่าจะ
เออ
วันนี้มีเงินทุนของตัวเองได้
ถามว่านานไหมก็นานเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมทำหลายอย่างผมไม่ได้แบบแค่หลอยอย่างเดียวก็คือผมก็ไปหาอย่างอื่นทำ
อืม อ่า
เรื่อยๆไปขายของตลาดนัดบ้างขายของออนไลน์บ้างเสื้อผ้ามือสองอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
ไปช่วยที่บ้านทำงานบ้างเงี้ย
อืม
ไม่ได้มีเงินแต่ว่าเรียนจันทร์ถึงศุกร์เรียนมากรุงเทพตอนนั้นอ่ะ
อืม อืม
ก็คือเรียนหมดเลยแต่ผมอยากจะหาตังค์เพราะว่า พ่อแม่ไม่ได้มีให้เยอะไง
อืม
ผมเป็นลูกสามคนเนาะก็คือพี่คนโตก็แบบต้องเป็นหัวเรือให้กับน้องๆด้วย
อืม นี
เออ่แล้วแบบมันหาเงินไม่ได้แต่ผมอยากจะหาเงินเพื่อเอาไปเที่ยวง่ายๆตอนนั้นอะเสาร์อาทิตย์คือกินเหล้าทุกวัน
เออ อืม ประเด็นคือเทรดเพื่อไม่ได้เปลี่ยนชีวิต
เออเทเพื่อจะเอาของสักอย่างหรือว่าไปเที่ยวนั่นแหละ
<laughs> เทรด มีเป้าหมายในชีวิตอยู่ที่จะเอาไปใช้ใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่เออเพราะตอนนั้นคือมันคือผมคิดว่าต้องทำไงได้ให้แบบมีเงินได้ด้วยตัวเองอะแต่ผมมีแนวคิดนี้ตั้งแต่ตอนมัธยมแล้ว
เออ อืมอืม
เพราะว่าผมไม่เคยได้อะไร จากสิ่งที่ผมขอจากพ่อแม่อะไรเงี้ย
เออ
มักจะไม่ค่อยได้
เออก็เลยทำเอง
เพราะว่า ก็เลยต้องหาวิธีที่หาเงินเอง
อืม
จนมาเรียนมอกรุงเทพอยู่ในสังคมกรุงเทพอะได้รู้ว่าอ๋อมันมีช่องทางในการหาเงินตรงนี้อีก
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นตลาด Forex ก็ไม่มีคือแบบเอาแทบจะน้อยดีกว่าที่แบบคนรู้จักกัน
เออ อืม
ตอนนั้นก็เลยแบบผมก็หาความรู้ไปเรื่อยนี่แหละ
เออด้วยความที่ตลาดมันดูเทรดง่ายนะ
อืม
มันเทรดทั้งได้ทั้ง buy ทั้ง sell คนก็นิดว่าแบบ เออกด sell กด buy มันง่ายนิดเดียวเองบวกกับแบบแม่งข่าวมีอะไรที่มันหนุนนำทำให้การเทรดมันดูง่ายขึ้นใช่ไหม
อือฮึ
แล้วตอนนั้นที่แกเทรดอะใช้ทุนแบบประมาณเท่าไหร่วะ
เออเริ่มแรกเลยผมเริ่มที่หลักพันนี่แหละ
หลักพัน
หลักพัน30เหรียญ 100เหรียญอะไรเงี้ย
ประมาณ 1,000 บาทอะนะ
1,000 บาท
เออ
30เหรียญ 50เหรียญ 100เหรียญไม่เกินนี้เพราะว่าเงินรายเดือนก็ได้แค่นั้นอ่ะก็เหลือกินแค่นั้นเพราะว่ากินเหล้าหมดแล้ว
อืมอืม อืม เรียบร้อย
ใช่ <laughs> ก็เลยต้องเอามาลองทีละนิดทีละนิด
<laughs> แล้วตอนเทรดแรกๆ work ว่ะได้เลยวะ
เอาได้
เฮ้ย
ได้
ยังไง
ก็เอาง่ายมีหลักพันนี่แหละแต่ว่าตอนนั้นคือเทรดตามพี่เพราะว่าผมไม่รู้จักใคร
เออ อ๋อ เออ
มีแค่รุ่นพี่ที่แบบรู้จักอยู่แค่สองสามคนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อพี่เขาได้นำทางตรงนี้มาแล้ว
อืม
ผมเลยอยากเอาบ้างเห็นว่าเขาเทรดอย่างนี้ใช้เงินเท่านี้เพราะว่าตอนนั้นคือมีตลาดหุ้นที่ผมรู้จักไงแต่ตลาดหุ้นเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะผมก็เลยกว่าจะได้กี่กี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนอะไรเงี้ย
เออ อืม เออ เออ
มันต้องมีเงินเป็นแสนเป็นล้านถึงได้ถึงผมไม่มีไงผมมีแค่ 3,000อะไรเงี้ยผมก็เลยลองตลาด Forex
อืมอืม เพราะอืม เพราะมัน weight เป็นเปอร์เซ็นต์อะเนาะยิ่งเงินทุนเยอะยิ่งได้กำไรเยอะใช่ป่ะในตลาดหุ้นแต่จริงๆนะปัจจุบันแกก็ไม่ได้เทรดใช้ทุนเยอะเลยนะ
ใช่ อ่าใช่ อาใช่มันไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่ป่ะ แล้วจริงๆเนี่ยที่เห็นพอร์ตแกตั้งแต่ช่วง เทรดรอบเนี้ย
อืม
ก็ยังใช้ทุนเล็ก30เหรียญ60เหรียญ
อืม
100กว่าเหรียญคือมากสุดเลยป่ะ
อ่าอันนั้นคือเป็นพอร์ตซิ่ง
เออพอร์ตซิ่งจริงๆหลายคนอ่ะคือเขาก็จะมองว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นไอดอลเลยใช้พอร์ตเล็กไปแลกเงินมาก
ใช่ อืม อืม
แต่กว่าจะมาถึงวันเนี้ยแกคิดว่าแกยากปะกว่าจะมาถึงวันเนี้ยหรือว่าคิดว่าวันนี้แกมาถึงปุ๊บแล้วแกดวงดีแล้วแกใส่ยับแล้วมันมาเองเลย
โอ้ไม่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 เลยตอนนั้นยาก
เออ
ก็แตกเยอะอะเอาง่ายๆแตกนับไม่ถ้วนกว่าจะแบบได้แต่ละชุดแต่ละชุดอะไรเงี้ย
เออ อืม
ใช่เพราะว่ามันอย่างที่บอกคือเงินน้อยความเสี่ยงมันเยอะ
อืม
มันกดนิดเดียวมันก็แตกแล้วแต่ว่าต้องเข้าให้คมแค่นั้นเอง
อืมก็จริง
ใช่
หลายๆคนหลายๆคนนะน่าจะเห็นพอร์ตของไอเนาะ30เหรียญไปพันกว่า 50เหรียญไป4,000ใช่ไหม
อืม อืม อืม
หลายๆคนคิดว่าเป็นพอร์ต demo หรือเปล่าหรือว่าแบบอุ้ยแค่แคปตอนนั้นแล้วอยู่ดีตอนหลังแตกหรือเปล่าเออ
อืม อืมใช่ก็มีด้วยครับ
<laughs> คือเรื่องจริงใช่ไหม
เออมันมีทั้งได้แล้วก็ทั้งไม่จริง
<laughs> อ่า
ทั้งไม่ใช่ไม่จริงนี่ทั้งได้จริงแล้วก็แตกจริงเพราะว่าอย่างเช่นเหมือนตลาดนี้มันก็เล่นกับอารมณ์อะเนาะ
อืมอืม
สมมติเรา30ไปพันแล้วอยากจะได้อีก2,000
อืม อืม
แต่มันก็เติมมาย้อนย้อนสักพักมันรูดกลับมาปุ้มมันก็แตกเหมือนกัน
อืม ก็เหมือนเล่นกับอารมณ์เหมือนกันไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่คือถ้าเราไม่เก็บไม่ตามเป้ามันก็หายไปก็คือเล่นกับความโลภ
เออ เออแล้วจริงๆโลภจริงปะ
ใช่ ก็โลภเพราะว่า พอร์ตเล็กผมโลภอยู่แล้วเพราะว่าถ้ากำไรแค่1%เอาสมมติพอร์ต1,000เหรียญกำไร 1%ก็100
เออ อืม
บาทเองเสียทำไมแค่นี้ใช่ไหมล่ะ
พอร์ตเล็กสุดเท่าไหร่วะ
10เหรียญ7เหรียญ
7เหรียญเหรอแล้วออกหลอดเท่าไหร่เริ่มต้นเลยอะตั้ง
เจ็ดเหรียญ 7เหรียญไป ก็เติม0.01ก็เติมเติมเติมไปพันกว่าอะไรเงี้ยอืม
อ๋อเติมไปเรื่อยๆ แล้วแบบจาก7เหรียญใช่ป่ะ
อืม
สูงสุดที่ทำกำไรได้ประมาณเท่าไหร่วะ
วันหนึ่งก็1,500
วันเดียวอะนะ
7เหรียญไป1,500อะไรเงี้ย
แล้วแบบได้ถอนไหมหรือว่าหมด
ถอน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 
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เออ
แล้วก็วันต่อไปก็เติม1,500ก็แตกหมดเลย
เอา สุดท้ายไม่เหลือ
ใช่เพราะว่ามันก็คือเล่นกับความโลภนั่นแหละพอร์ตเล็กเออนี่คือสิ่งที่ต้องระวังแต่ว่ามันก็มีพอร์ตเล็กที่ยิงไปผมก็ถอนตั้งหลายรอบเหมือนกัน
อืมอืม อืม อืม
อืมอยู่ที่เราพอใจดีกว่าว่าจะเอาเท่าไหร่
อืมจริงๆตอนที่แกเทรดพอร์ตเล็กอะ
อืม
แกใช้เครื่องมือไหมหรือว่าแกใช้แบบโอ้โหความรู้ที่มีตั้งแต่แรก
ตอนไหนถ้าย้อนไปเหรอ
ตอน ตอนนี้เลยอะตอนนี้เลยอะ
เอาตอนนี้ใช้เครื่องมือช่วยด้วยเพราะว่ามันช่วย
เออ
confirm เยอะขึ้น
อ่า
แต่ก่อนผมก็เทรดคือเทรดเองโดยที่แบบความรู้ผมไม่ได้เรียนจากที่ไหนไง
อืม
คือคอยแบบลองผิดลองถูกไปเองอะประสบการณ์สอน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 เรื่อยๆแท่งเทียนแบบนี้แบบนี้แบบนี้คืออะไรแต่ตอนนี้ดีที่แบบมีเครื่องมือช่วย
อืมอืม
confirm
อืม
ให้ว่าแบบเรามั่นใจมากขึ้นมันก็เลยทำได้เยอะกว่าครั้งที่ผ่านๆมาเพราะว่าครั้งที่แล้วที่แบบหลายๆปีมาแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไร
อืม
confirm
อืม
นอกจากใจล้วนๆอะไอ้เหี้ยกูว่าขึ้นแน่กูว่าลงต่อ
เออเดาเดาเลย
เดา feel นั้นแต่ก็มีความรู้เล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มีอะไรช่วย
เออเออ
confirm เยอะมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันยิงได้ง่ายกว่า
อืม มีตัวช่วยเยอะใช่ป่ะ
ใช่
จริงๆบางคนก็มองว่าเฮ้ยเทคนิคมันก็ไม่ได้สำคัญกว่านั้นขนาดนั้นตัวเครื่องมือก็ไม่จำเป็น
อืม
แค่ดูว่าเฮ้ยวันนี้โค้ชคนนี้พานำเทรดวันนี้เขาบอก buy ผมก็ buy ดีครับ
อืม
EA ก็มีให้ใช้ก็ใช้ไปดีมันทุ่นแรงเงี้ย
อืม
แกถ้าเกิดแกเห็นคนกลุ่มนี้แล้วแกรู้สึกยังไง
ถ้าแบบตามโค้ชตามอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม
ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสได้แต่มันก็ไม่ได้เทรดมาจากตัวเองอะสิบางทีก็แบบเทรดตาม
อืม เออ อืม
ก็เห็นว่าคนนี้เทรดเก่งเข้าแม่นก็เข้าตามก็เข้าได้ถ้าชุดหนึ่งชนะเขาก็บวกหมดแต่ในระยะยาวเขาก็ไม่สามารถเทรดได้เองได้เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจุดเข้าจริงๆคืออะไร
อืมอืม อืม อืม อืม
หรือว่าจุดออกจริงคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยต้องแบบใช้ประสบการณ์ปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆจนแบบโอเคเราคมจริงๆท่านี้เราก็เทรดได้เองอัตโนมัติเลย
อืมอืม เออ
ใช่
จริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงเทคนิคแกอะที่แกบอกเนาะว่ามีเทคนิคจริงๆมันจำเป็นต้องรู้ทุกๆเทคนิคเลยปะ
อื
ในโลกใบนี้การเทรดอะไรอย่างเงี้ย
ม โอ้ไม่ไม่ไม่ มันรู้เยอะไปก็ไม่ดีพี่
ตีกัน
ตีกันโอ้โหเทคนิคนี้บอก
เออ
sell เทคนิคนี้บอก buy ชิบหายกูเล่นยังไงดีเนี่ย
เออ
<laughs> มันก็เล่นไม่ได้
เออก็จริง
เออก็เลยเล่นเล่นแบบเอาแค่แบบถ้าไม่ตายสักสองสามท่าของตัวเองก็พอละเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เทรดมาหลายเทคนิคหาตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ไปเรื่อยเลยตั้งแต่ปีแรกๆ
อืม เออ อืม
แท่งเทียนคืออะไรแนวรับแนวต้าน demand zone supply zone Elliott Wave Fibonacci SMC ICT
อื ม เรียนหมดเลย
เยอะหมด
เออ
หาว่าอันไหนมันคมที่สุดแม่นที่สุด
เออ
แต่สักพักก็ตีกันเอง
จริงๆต้องรู้สไตล์เราด้วยว่าเราชอบเทรดแบบไหน
ก็เลย อ่าใช่ๆต้องรู้ว่าเราชอบแบบไหนบางคนชอบแบบเล่นจากพอร์ตใหญ่แล้วก็บริหารที่เล็กๆๆบางคนก็เล่นจากเล็กไปใหญ่เลยยิงทีเดียวความเสี่ยงน้อยอะไรเงี้ยความเสี่ยงเท่านี้อะไรเงี้ย
เออ อืมอืม อืม อืม อืม
อยู่ที่ตัวเรา
เออก็ใช่
มากกว่า
เพราะว่าจริงๆ อย่างที่ฉันไลฟ์อ่ะมันก็มีคนถามไว้ว่าแบบพี่ครับผมเรียนมาเยอะมากเลยผมไม่รู้ว่าจะเทรดแบบไหนดี
อืม อืม
มันตีกันไปหมดเลยครับ อันเนี้ยเออเข้าใจ
อืม
feel เลยเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้สไตล์การเทรดตัวเองอ่ะสุดท้ายแล้วเราก็จะงงไปหมดศาสตร์นี้ศาสตร์นั้นศาสตร์นู้นพอมาถึงหน้างานเฮียกูจะเทรดยังไงวะเออ
อืม ใช่ อาใช่ๆๆถูกอันนั้นถูก
ใช่แล้วบางคนก็แบบทำงานประจำสมมตินะบางคนทำงานประจำแล้วแบบเป็นสไตล์เฮ้ยอยาก
อืม
run trend น่ะอยาก run แบบสัก2
อืม
วัน3 วันอะไรอย่างเงี้ยได้กำไรเยอะๆ
อืม อืม
แกมองว่ายังไงถ้าเกิดเป็นแบบสไตล์เนี่ย
พนักงานประจำ run trend เหรอ
เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้
อืม
ถ้าจุดเข้าเขา เอาง่ายถ้าเขาแอบเล่นแอบเทรดในเวลางาน
เออเออ
ถ้าเห็นจุดเข้าก็ได้แต่ถ้าสมมติบางคน fix เวลางานเลยเลิกทำงานเช้าเลิกเย็นเลิกค่ำอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีเวลาเทรดแค่ช่วงค่ำใช่ไหมล่ะช่วงอเมริกา
อืมอืม
แต่บางทีช่วงอเมริกาก็ไม่สามารถแบบ run ได้อะไรเงี้ยบางทีจุด
เออ
run มันอยู่ตอนตลาดเช้าก็ได้แล้ว run trend ก็ไม่รู้อีกว่า
อืม
run เป็นสัปดาห์หรือเปล่า run เป็นเดือนหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่เป็นคู่เงินที่
เออ เออ
run trend อ่ะ
อืมอืม
เออแต่ว่าถามว่ามองได้ไหมก็มองได้
อืม
แต่ส่วนน้อยแล้วกันเพราะว่าการทำงานประจำมันก็มีเก็บเวลานิดเดียว
อืม เออ
ถ้า
ช่วงเลิกงานก่อนเริ่มทำงานใช่ไหมเออ
เออ ใช่ใช่ อย่างเช่นผมก็อย่างเช่นถ้าเปรียบเทียบตอนเรียนอ่ะผมก็เรียนช่วงปกติแล้วมาเทรดช่วงค่ำอะไรเงี้ยก็เทรดเป็น day trade ดีกว่า
อืม อืม
เพราะว่ามันมีเก็บเวลาน้อยเออเน้นว่าเราจะเก็บกี่บาทต่อวันกี่เปอร์เซ็นต์ต่อวันพอแล้ว
เออ มันอยู่ที่เป้าแต่ละวันเราด้วยเนาะ
อ่าใช่
บางคนคือเขาไม่ได้มองเป้าเว้ยคือเขามองแค่ว่าคือเป้าของเขาคือยอดเงินน่ะที่จะได้แต่ไม่ใช่เป้าเป็นเปอร์เซ็นต์ไง
อืม อ่าอ่าอ่า
เข้าใจ feel ใช่ป่ะอย่างฉันสมัยก่อนฉันทำงานประจำเหมือนกันใช่ป่ะฉันไม่ได้มองเป้าเป็นเปอร์เซ็นต์เว้ยฉันมองว่าเฮ้ยวันเนี้ยต้องได้ละ50เหรียญต้องได้ละ100เหรียญ
get get อืม อ่า
เออแต่พอไม่ได้แล้วแบบ fail นอย
อ่า
เออ
get อันนี้ get
แล้วก็วันนี้ถามไอซ์ต่อแล้วกัน
อ่า
ในมุมมองของไอซ์ที่เทรดมา8ปีอะ ด้วยความที่หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยคอร์สในการเรียนแม่งเยอะมากเลยเว้ยบนตลาดการเทรดอะเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยโค้ชถ้าเกิดรวยแล้วอะจะมาสอนเทรดทำไมทำไมไม่รวยคนเดียว
อืม อืม อืม
ทำไมต้องมาแบบเปิดคอร์สสอนแสดงว่าเทรดไม่รวยดิใช่ป่ะในมุมมองไอซ์ที่แบบเทรดมา8ปีบวกกับนำเทรดด้วยอะไอซ์มองเรื่องนี้ไง
อืมอืม อืม จริงๆมุมมองจากฝั่งนั้นก็ไม่ได้ผิดนะ
อืม
ที่เขามองกันเพราะว่าเต็มไปหมดแหละว่าเออเทรดเองแล้วทำไมมาสอนทำไมเพื่ออะไรทำไมขายคอร์สเพื่อเอาตังค์หรือเปล่า
เออ เอออยู่เงียบๆไปดิรวยแล้วจะมาขายคอร์สทำไม
เออบางคนขายคอร์สเป็นหมื่นเป็นแสนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยรวยเพราะขายคอร์สหรือเปล่ามีเยอะแต่สิ่งที่ความอย่างเช่นในความคิดผมนะก็คือหนึ่งที่ผมพาเทรดอะ
เออ เออ
หรือว่าอย่างน้อยก็คือก็มีคลาสด้วยใช่ไหมแต่ว่าคลาสครับผมคือหลักพันอยู่แล้ว
อืม เออ
ซึ่งมันสามารถส่งต่อให้ก็คือผมเคยแบบสอนฟรีมาก่อน
เออ
กับสอนแบบมีตังค์ขายคลาสมาก่อนก็คือหนึ่งสอนฟรีอะ
อืม
สอนได้แต่คนจะไม่เห็นค่าตรงนั้นเพราะผมที่ผมส่งต่อไปก็คือผมใช้ประสบการณ์ที่มากกว่า8ปี
เออ เออก็จริง อืม
ที่กันมาที่ผมเสียเป็นหลักหลายล้านอ่ะ
อืม
กับตลาดเนี้ยเยอะ แล้วคนก็จะไม่ได้เห็นค่าตรงนี้
อืม
ซะส่วนใหญ่ผมเคยแล้วแล้วลองมาแบบมีคลาสแต่คลาสที่แบบเก็บตังค์แค่หลักพัน
อืม เออ
เออหลักพันเนี่ยคนจะเห็นค่ามากกว่าและคนจะได้อะไรเยอะด้วยเพราะเขาตั้งใจเพราะเขาจ่ายตังค์มาแล้ว
อืม อืม
ซึ่งผมไม่เคยได้เก็บเป็นหลักหมื่นเลย
เออ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าคุณเสียตังค์จ่ายค่าคลาสไปก็เท่านั้นเพราะว่าจริงๆอ่ะเนื้อหาหรือว่าความรู้มีเต็มไปหมดเลยท
อืมั่
วอินเทอร์เน็ตเลย
ฟรีฟรีมันก็เยอะอะนะเออ
มีเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันแค่คัดคนตั้งใจจริง
เออ
เพราะว่า
อืม
ถ้าเรียนฟรีอะ YouTube เต็มหมดเลย
อืม
เยอะแยะเทคนิคนู่นนี่นั่น
เนี่ยแหละมันคือเหตุผลไว้ว่าแบบคนก็มองว่าเฮ้ยฟรีก็เยอะทำไมต้องมาเสียค่าคาร์ดวะ
อืม อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมบอกว่านะก็คือค่าคลาสอะที่เขาได้จ่ายกันไปอะหรือว่าที่เราได้เก็บมามันจะต่างกับฟรีก็คือหนึ่งฟรีอะเราจะไปหาข้อมูลทั่วเต็มเต็มอินเทอร์เน็ตเลยหนึ่งสองสามสี่เหมือนที่บอกว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ก็คือเทคนิคนี้เทคนิคนี้เทคนิคนี้เต็มไปหมดเลยแต่พอสมมติเข้ามาเรียนคลาสอะปุ๊บเหมือนโค้ชเขาได้รวมมาแล้วกันไว้แล้วว่าประสบการณ์ที่เขาเทรดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีแค่ไหนยังไงยังไงบ้าง
อืม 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 เออ อืม อืม อืม
กันปุ๊บโอเคมึงเอาไปใช้เลย
เออ
ก็คือลองผิดลองถูกมาหมดแล้วเหลือแค่เขาไปลองถูกกับวิธีที่ผมใช้แค่นั้นพอ
เออ
เออนี่คือสิ่งที่ผมต้องการในค่าคลาส
อืม
เออแต่จริงๆค่าคลาสก็ไม่ได้อะไรหรอกเอาไปสปอนเซอร์กับพี่ๆเทรดเดอร์นั่นแหละห้องประชุมบ้างหรือว่าจัดกิจกรรมบ้างอะไรเงี้ยก็คือ
ล่าสุดไปนี่ใช่ไหมเรือยอชต์ อันนี้ก็เป็น
อ่า
support กับเทรดเดอร์ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ก็มีด้วยเออบางทีผมก็ชอบจัดกิจกรรมไปเรื่อยเพราะว่า
เออ
คือสิ่งที่เราต้องการคืออยากอยู่เป็น community
อ่า
อยู่ด้วยกันไปสมมติไปร้านเหล้าไปเที่ยวด้วย กัน
hang out หน่อย
hang out เนี่ยผมชอบมากเลยนะไปร้านเหล้าก็คือ
เออ เออ
อย่างจะมีพี่ๆเทรดเดอร์เป็นเจ้าของร้านเหล้าเนี่ยผมก็ไปกับเขาไปนู่นนี่นั่นด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวทริปเขาใหญ่ด้วยกันอะไรเงี้ย
เออ อืม อืมอืม
ผมชอบจัดแบบนี้มากกว่าเพราะว่าสิ่งที่ผมต้องการคืออยากให้มีเป็น community ในประเทศไทย
อืม
อย่างนั้นเลย
พูดเรื่องนี้ได้ไหมว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยเห็นพวกเทรดหลายๆคนน่ะเขาจะแบบชอบโชว์เงินโชว์นาฬิกาโชว์รถสปอร์ต
อืม อืม
แกคิดว่าสิ่งที่เขาโชว์พวกเนี้ยมันเป็นการแบบ motivation เกินไปหรือเปล่า
อืมเกินไปไหมเหรอจริง
หรือบางคนเขาก็จะมองว่าโหแค่เช่ามาโชว์หรือเปล่าหรือแบบเอามา act เฉยๆสุดท้ายแล้วก็เทรดเสียอยู่ดีอืม
ๆอืม อืม ผมมองว่ามันมองได้สองมุมก็คือมันมีมุมที่แบบ motivation เพื่อดึงคนมา
อืม
กับ motivation เพื่อทำให้เราสำเร็จว่าเราทำได้จริงๆมันจะมีสองประเภทหนึ่ง
เออ อืม
โชว์เพื่อการตลาด
เออ
สองคือโชว์เพื่อเราสำเร็จจริงๆเพราะว่าผมเห็นทั้งสองรูปแบบเลย
เออ เออ
ผมมีคนรู้จักที่อ่ะทำได้จริงๆ
เออ
เทรดซื้อรถจริงๆซื้อบ้านจริงนาฬิกาจริงๆ
อืมอืม
ด้วยการเทรดกับอีกหนึ่งอีกอย่างก็คือเทรด motivation เพื่อหาเทรดเดอร์
เออ
ก็เป็นทั้งสองแบบเห็นหมดแล้วมันอยู่ที่มุมมองว่าคนที่เข้ามาเขาตัดสินใจยังไงเขามองเขายังไง
อืมอืม อืม อืม
แต่ในรูปแบบของการที่แบบเขาทำอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้ทั้งสอง
อืม
อืมใช่อันนี้ที่เห็น
ก็อยู่ที่มุมมองแล้วก็แล้วแต่สไตล์ของที่เขาสื่อออกมาในโซเชียลอีกทีหนึ่งอะเนาะว่าเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันอยู่ที่คนที่มองอะตัดสินใจแหละว่าในการที่จะไปอยู่ใน
ใช่ อืม
commu นี้แล้วจะไปอยู่กับเขาเนี่ย
อืม
แล้วจะได้อะไรกลับมามากกว่าอันนี้คือเรื่องสำคัญมากกว่าเนาะอืม
อืม อืมใช่ใช่
หลังจากเนี้ยเนี่ยอยากให้ไอซ์แนะนำหน่อยละกันเชื่อว่าน้องๆวัยรุ่น gen เดียวกับไอซ์อะตอนนี้อายุไอซ์อายุเท่าไหร่ละ
26อ่ะ
เฮ้ย ถามจริง
หน้าแก่
เออหน้าเด็กก็ได้ <laughs> เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
เหนือบดี <laughs> อ่าโอเค
คืออยากให้เป็น inspiration ละกัน เพราะว่าเชื่อว่าเด็กน้อยๆเนาะเด็กเพิ่งจบใหม่ยังเรียนหนังสืออยู่โหพี่ไอซ์ผมโคตรชอบพี่เลยพี่เป็นไอดอลเลย
อืม อืม เฮ้ย ไอจอนของผมเลยครับ
เอ้ยไอโจเอ้ยไม่ใช่
<laughs> โอเค
30เหรียญพุ่งไปนู่น1,000เหรียญบางคนแบบดีดหัวปิ้งหู30เหรียญ1,000
อ่า
บาทไป10,000 บาท
อืม
ผมจะไปทำนู่นทำนี่แล้ววันเนี้ยคือไม่มีความรู้เลยนะแต่อยากจะเป็นแบบพี่ไอซ์อะต้องเริ่มต้นยังไง
อืม อืม ไม่มีความรู้ก็เริ่มต้นจากมีความรู้ก่อน
เออ
อันดับแรกมีความรู้ก่อนจริงๆ
เออ
คือมันไม่ได้คือต้องบอกว่าการเทรดมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะเทรดได้จริงๆกับเทรดแบบพนันอะ
อืม เออ
มีความรู้แบบพนันอะ30เหรียญเราไปลงอย่างเงี้ยเรายิงยิงอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีความรู้ไปเล่นบาคาร่าดีกว่า
<chuckles>
50-50เหมือนกันแต่ถ้ามีความรู้30เหรียญนี้อาจจะ gen ได้100% 1000% ได้หมดเลย
อืมอืม
จริงๆในการ all in แบบเนี้ยมันมีคนที่ทำได้เยอะกว่าผมมีเยอะมากเลยนะ
อืม
100เหรียญไปหมื่นเหรียญไปแสนเหรียญก็มีเยอะแยะ
อืม อืม
ผมก็รู้จักกับหลายๆคนที่แบบทำอย่างนี้ได้
อืม
ซึ่งสำคัญเลยคือหนึ่ง หาความรู้แล้วก็สไตล์การเทรดให้ตัวเอง
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยนะเพราะว่าสิ่งนี้ผมขาดไปหลายปีมากก็คือการ backtest
อืม อืม
backtest เอาให้คมท่าเทรดตัวเองให้คมถ้า win rate เยอะโอเคท่านี้แหละใช่
เออ อืมอืม
เล่นท่าเดิมซ้ำๆพอ
อืมเออจริงนะเพราะว่าบางทีคนเราอ่ะคือเทรดอ่ะบางทีอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเทรดท่าเนี้ย
อืม อืม
เราโอเคแล้วแต่สุดท้ายเราไม่รู้เว้ยว่าเราผิดตรงไหนบางทีไปเทรดรู้นะจุดเนี้ยแม่งเข้าปุ๊บแล้วโดนแน่นอน
อืม อืม อืม
แต่ก็ยังเทรดอีกมันก็อาจจะขาดจากการที่เราไม่ได้ไปทำ
อืม
backtest ก็ได้ใช่ป่ะ
อ่าใช่
พอมา forward test ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นอ้าวกูโดนอีกแล้วใช่ป่ะเออมันก็เลยเทรดเสียแล้วก็พอร์ตแตกบางทีพอร์ตแตกปุ๊บไม่ไหวแล้ว
อืม อืมใช่ใช่ อืม
น้อยใจตัวเองสงสัยไม่เหมาะกับตัวเองแน่เลยการเทรดออกจากตลาดไปหมดอะไรเงี้ยอืมใช่ป่ะอืม
อืม ใช่ก็เป็น
แล้วเคยมี moment นั้นไหมที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยกูน่าจะไม่เหมาะกับตลาดนี้
มี เยอะเลยดีฟด้วย
เพราะ8 ปีเนาะมันค่อนข้างนานนะ
มี ใช่ใช่ใช่เยอะเยอะฮะเพราะว่าตอนนั้นก็
เออ
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ตังค์ก็หมดแล้วอะไรเงี้ย
เออ
ไปทำนู่นทำนี่
หลอยหลอยแม่มาหมดแล้วด้วย <laughs>
เออลอยลอยแม่มาด้วย ก็ออกจากตลาดไปตอนนั้นช่วงปีสองปีออกจากตลาดไปก็เหมือนเดิมไปทำงานเหมือนเดิมไปขายของตลาดนัดอะไรเงี้ยหรือว่าไปขายของที่นู่นนั่นไปทำไปลองทำงานประจำดูด้วยไปฝึกงานอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมไม่เคยได้ทำงานประจำแบบ
อืม เออ
full time นะเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าผมอยากเป็นอาชีพเทรดเดอร์ตั้งแต่แรกเพราะว่ามันอิสระมันตรงไลฟ์สไตล์ของผมเพราะผมอยากทำงานที่ไหนก็ได้
อืม เออ อืม อืม อืม
ผมแค่ไปเคยลองทำงานประจำแค่ประมาณ2 เดือน
เออเป็นไงไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเอง <laughs>
ไอ้เหี้ย ทำงานประจำทั้งเดือนได้หมื่นกว่าบาทผมนั่งเทรดตอนพักเข้าห้องน้ำพี่ครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับนั่งขี้กดป๊อปป๊อปป๊อป
เออ <laughs>
ได้แล้ว20,000อะไรเงี้ย
เฮ้ย
แบบ
ถามจริงเออ
จริงแต่ว่าตอนนั้นคือสิ่งที่ผมโฟกัสเลยคือไปลองดูซิว่าการทำธุรกิจของเขาอะมันโครงสร้างเป็นยังไงเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ
อ่า อืมอืม
ผมได้รู้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะในมุมมองของการทำธุรกิจ
อืมอืม อืม
ตอนนั้นที่คิดคือเผื่อจะเอามาทำธุรกิจของตัวเอง
อ่า
เราเทรดได้แล้วก็มาสร้างธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่มัน mindset เจ้าสัวเลยนี่หว่า
ใช่ผมไปทำก็คือไปเป็นเด็กเสิร์ฟอะเอาง่ายๆเป็นเด็กเสิร์ฟไปขัดห้องน้ำเนี่ยคือหมดแล้ว
เออ เออ เออเฮ้ยทำหมดเลยเหรอ
ในสอง ใน2 เดือนใช่ก็คือเสิร์ฟอาหาร ไปรับลูกค้าอะเต็มหมดเลยเป็นแต่สิ่งที่ได้ก็คือได้รู้ระบบของเขาวามัน work หรือไม่
เออเออ อืม อื่ม
work ยังไงบ้าง
แล้วสุดท้ายออกมาแล้วได้มาทำไหม
อืม ก็ไม่อะ
ที่คิดไหม
อ๋อ อ๋อมี plan อยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำเพราะว่าผมเห็นแล้วการจัดการแม่งโคตรเยอะเลย
เออเออเออ เออ
ผู้จัดการมีนู่นนี่นั่นมีลูกน้องต้องคุมลูกน้องยังไงวัตถุดิบโอ้โหร้านอาหารนี่คือที่บ้านผมเคยทำมาก่อนแล้ว
เออ อืม
ก็คือที่ร้านที่บ้านผมเกิดเปิดร้านอาหารเหมือนกัน
เออ
ก็เลยเห็นว่าพ่อแม่โคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยวต้องตื่นไปซื้อของนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมันเยอะผมก็เลยโอเคกูเทรดเหมือนเดิมดีกว่านั่งขี้แป๊บเดียวได้แล้ว
อืม เพราะ เพราะจริงๆร้านอาหารมันยุบยิบนะไหนจะต้นทุนแอบแฝงไหนจะซื้อของเข้าร้านแม่งต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงตีห้าตีสี่ตีห้าไปซื้อของ
ยุบยิบ ใช่ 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 ใช่
ปิดร้านดึกดึกดื่นดื่นตื่นเช้ามาเอาต้องไปตลาดอีกแล้วใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เลย
ถ้าเอางี้ถ้าเกิดถามไอซ์จริงๆอะถ้าวันนี้สมมตินะถ้าวันนี้ตอนนั้นยังเทรดไม่ได้เก่งเท่าเนี้ยให้เลือกระหว่างทำธุรกิจกับการเทรดอะเลือกอะไรถ้าเกิดกลับไปอะเราให้ย้อนกลับไปเราให้เลือกอีกทีอะ
อืม อืม ถ้าสมมุติธุรกิจที่บ้านผมมันรุ่งเรืองแล้วจริงๆอะมันแบบ
เออ
ลมบนแล้วติดลมบนแล้วผมก็สานต่อธุรกิจเพื่อเป็น backup แล้วก็เลือกมาเทรดอยู่ดี
เออ เออ อืม เออ
เพราะว่า
ก็ยังไม่ได้ละเลิกในการเทรด
สิ่ง ไม่ได้เลิกเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าธุรกิจอะไรที่ผมสามารถหาเงินได้โดยที่แบบ
เออ อืม
ผมมี freedom อะไปไหนก็ได้เพราะอย่างเช่นทุกวันนี้ผมก็อยากจะไปไหนก็ไปไปเที่ยวไหนก็ไปก็ไปเทรดเอาหาเอาอะไรเงี้ยได้หมดเลย
เออ อืม อืม มองเห็นอะไรในอาชีพเทรดเดอร์วะถึงแบบฝังใจกับอาชีพนี้ทั้งๆที่แบบ มีธุรกิจที่บ้านอยู่แล้ว
อืม
เลิกไม่เทรดก็ได้นะมีเงินอยู่แล้ว
อืม อืม
ทำไมถึงมองอะไร ในอาชีพเทรดเดอร์
ก็ รู้สึกอยากสร้างอะไรเป็นของตัวเองมากกว่า
อืม
ก็คือเหมือนที่บอกคือมีอิสระอย่างแรกเลยเพราะผมไม่ชอบในการ
เออ
โดนตีกรอบอะก็คือคิดแต่แรกแล้วตั้งแต่ตอนจบมหาลัยนะเอ้ยไม่ใช่จบมหาลัยดิ
เออเออ เออ
จบมัธยมก่อนจบมัธยม
อืม
คิดอยู่แล้วว่าผมจะไม่เป็นลูกน้องใคร
เออ
ไม่อยากให้ใครสั่ง
อืม
อยากทำงานด้วยตัวเองเพราะแต่ก่อนออกตอนมสามย้อนอีก
อืม เออ
ตอนมสามก็ที่บ้านผมเป็นข้าราชการหมด
อ่า
เขาให้ผมอยากเป็นตำรวจทหาร
อ๋อเป็นตำรวจทหารใช่ไหมที่บ้านแก
ผม ใช่ผมก็สอบนายร้อยตั้งแต่ตอนนู้นมสามอะไรเนี่ย
แต่ทรงแกได้นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเนี้ย
โอ้แต่ก่อนซิกแพคเต็มเลยฮะ ตอนวันแพ็คเดียว
เอ้ย
<laughs> โอ้แต่ก่อนนี่คือแบบฟิตมาก
เออ
เพราะว่าที่บ้านเป็นตำรวจกันหมด
อ่า
สอนนายร้อยนะผมก็เป็น
อืม
โรงเรียนสอนนายร้อยหมดเลยจปรอะไรเงี้ย
เออ อืม
ก็เดินทางอยากจะเป็นข้าราชการตั้งแต่แรกแต่พอคิดไปคิดมาตอนนั้นไม่รู้อะไรเข้าสิงนะ
เอออืม
เริ่มมากรุงเทพใหม่ๆก็ ปุ๊บเฮ้ยข้าราชการไม่อยากเป็นละกว่าจะรวยต้อง40-50
เออ
ปีต้องยศเท่านี้เท่านี้ก่อนได้เงินเดือน40,000-50,000
เออ
60,000อะไรเงี้ย
เออ
ต้องรอแก่ก่อนถึงจะได้ใช้ชีวิตอีกโอ้ my god
<laughs> แต่มันดูมั่นคงไง
มันมั่นคง
เพราะว่าผู้ใหญ่เขามองว่าเฮ้ยราชการเนี่ยมันมั่นคงนะ
ใช่
แบบเกษียณทีได้เงินก็หลายหลายบาทอยู่นะเออ
ใช่แต่ผมก็เลยเรียกว่าโอเคแล้วทำไมกูไม่สร้างแต่ตอนอายุ20ล่ะให้มีหลักแสนตั้งแต่ตอนอายุ20ล่ะเออมันก็เลย
อืม เออ เอออืม
แค่นั้นเลยพอได้คิดแบบนี้ปุ๊บทหารตำรวจปัดตกหมดเลยข้าราชการปัดตกหมดเลย
อ่า เออ ไม่เคยไปสอบเลย
ไม่สอบเลยที่บ้านถามไม่เอาแล้วจริงเหรอลูกไม่เอาแล้วจริงเหรอบอกไม่เอาแล้วแม่ผมต้องการรวยได้แบบนี้อยากเป็นคนรวยที่สุดในตระกูลแล้วจะทำให้ทุกคนรวยไปด้วย
<laughs> เออ เออ อืม เฮ้ยถือว่าที่บ้านเข้าใจมากเลยนะที่บ้านเข้าใจมากๆเลยนะ
ที่คิดไว้ โอ้แต่ก่อนไม่เข้าใจเหมือนกัน
จริงเหรออืม
ใช่แต่ก่อนก็แบบ ไปเทรดคืออะไรพนันหรือเปล่าเพราะเขาไม่รู้ไงแต่ตอนนี้พอเราทำให้เขาเห็นทำให้เขาเห็นเขาก็เลยรู้ว่า
อืมอืม อืม
อ๋อมันหาเงินได้นะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอืม
อืมอืม เข้าใจเว้ยเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนอะเป็นเว้ยเพราะว่าครอบครัวเขาไม่เข้าใจหรอกเพราะเขาไม่รู้ว่าการเป็นเทรดเดอร์อะมันยากขนาดไหนแล้วเราพยายามอะไรอยู่เขาก็มองแค่ว่าเราไปงม
อืม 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 อืม
อะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่เห็นความฝันไม่เห็นเป้าหมายไม่เห็นอะไรเลย
อ่า ใช่
สุดท้ายแล้วเหมือนเอาเงินลงไปแล้วก็เสียเสียเสียไปทำงานประจำดิมาเทรดทำไมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่เลย
ใช่ไหมแต่วันนี้โชคดีที่ครอบครัวเริ่มกลับมาเข้าใจใช่ปะเราก็เลยแบบไปต่อได้ในอาชีพนี้อืม
อืม ใช่เข้าใจก็สอนเขาเทรดด้วย
เออเฮ้ยใครเทรดแม่เหรอ
อืม อืมทั้งแม่ทั้งพ่อสอนหมดเลย
เป็นไง
แตกอะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> โถเอ้ย
สอนก็
ลูกปั้นพอร์ตได้แต่พ่อแม่แตกเนี่ยเหรอ
<laughs> ไม่ก็มันเป็นตามระบบตาม process
อ๋อ
พ่อแม่ก็อาจจะช้าๆหน่อยเพราะว่าโอแกก็อายุเยอะแล้ว
เออ เออเออเข้าใจ
มันก็ปกติอยู่แล้วอืมทุกคนเทรดได้ทุกคนก็ต้องแตกมาก่อน
เออ
แต่ต้องเข้าใจก็ทยอยบอกแกเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะค่อยๆเริ่มอะไรเงี้ยใช่ปกติ
อืม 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 ทีนี้ก็ไปหล่อหลอมให้เป็นเทรดเดอร์ทั้งบ้านเลยป่ะ
ก็หวังอยากจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าสมมติมีเงินก้อนใหญ่ๆที่เขาทำได้เขาก็ผมก็อยากให้แกอยู่บ้านสบายๆแล้วแหละนั่งกดออเดอร์ตามผมในไลฟ์ก็ได้อะไรเงี้ย
<laughs> เออ อืม อืม อายุเท่าไหร่แล้วพ่อแม่
55
ก็ยังไม่เยอะนะเขาก็ยังเรียนรู้ได้นะฉันรู้สึกว่าเออ
เรียนรู้ได้อยู่
สุดท้ายนี้อยากให้ไอฝากหน่อยละกันสำหรับคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้นะ
อืม ครับ
ว่าถ้าวันนี้อยากจะเริ่มต้นในการทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเรื่องธุรกิจหรือการจะมาเป็นเทรดเดอร์เนี่ยอยากจะให้มี mindset อะไรแรกๆในช่วงแรกก่อนที่จะมาเริ่มทำ
อืมโอเค
อืม
ถ้าจะเข้ามาเทรดเลยอ่ะ หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนอกจากประสบการณ์ก็คือ
อ่า
เราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่ออนาคต
อืม
ของเราไม่ใช่เข้ามาเพื่อตามเทรนด์
อืมอืม
บางตอนนี้คือเต็มเลยเต็มเต็ม feed เลยอะ
มันดูเท่ไงเป็นเทรดเดอร์อ่ะเอ
เทรดโอ้เท่นู่นนี่นั่นแต่ต้องรู้ลึกๆว่า
อ
เทรดแล้วมันความมีความเสี่ยงยังไงบ้าง
เออ
บางคนเข้ามาคืออยากจะใส่ยับอย่างเดียวเลย
อืม
หนึ่งความรู้รู้ว่ามันคืออะไรกับการเทรดนี้
เอออืม
แล้วมันจะส่งผลในอนาคตของเรายังไงได้บ้าง
อืม
ถ้าเรามีธุรกิจ backup อยู่แล้ว โอเค ได้อยู่
อืม
สามารถทำต่อได้เรื่อยๆ แต่ถ้าสมมติคุณมีเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตแล้ว
อืม
แล้วคุณเอามาเทรด
เออ
คุณก็จะยู่เลย
เออ เออ
เพราะว่าผมก็เคยเป็นยู่มาก่อน เออยู่เละเลย ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ ไม่มีใครบอก แต่ถ้าให้ดีนะ
เออ
อย่างน้อยต้องมี mentor
อืม
มี mentor ก็คือเอาไว้แบบคอยเป็นโค้ชอะ feel เป็นโค้ชอะ
consult ให้เราเอออืม
ใช่เป็นโค้ชแบบนี้คือดีที่สุด เพราะว่าขนาดผมยังมีโค้ชเลยยังมี
อืมอืม
mentor เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเทรดนะ
อืม
เรื่องอ่ะการเทรด
อืม
ฟิตเนสก็ต้องมี mentor ต้องมีโค้ชถ้าจะสุขภาพดีจริงๆแบบมีกล้ามจริงอะถ้าเราทำเองก็มันก็นานหน่อย
อืม อืม อืมอืม ใช่ไปงม
แต่ถ้า สำเร็จไวๆอะเอาง่ายๆไวเขามีโค้ชที่เขาคอยแนะนำอยู่แล้วอะไปทางนี้ถูกเหมือนที่บอกว่าไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองลองถูกในวิธีของเขาเลย
อืม เออ เออ อืมอืม
ดีกว่า ทุกอย่างมันต้องมีโค้ช
ใช่อืม
ใช่ฮะ
ก็วันนี้ขอบคุณไอซ์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP หน้าไม่ต้องมาแล้วนะเบื่อหน้าแล้ว
ใช่เลย อ้าย อุ้ยแรงมาก <laughs> เดี๋ยวมาอีก
<laughs> เออเสื้อนี่ใส่รอบเดียวป่ะ
<laughs> สองรอบดิ
อ่ะโอเค <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายนะครับ
บาย Money talks, money talks, dirty cash.